SATUN City Music Live สองพันยี่สิบสี่ ครั้งแรกของเทศกาลดนตรี ให้ทุกท่านได้สัมผัสประสบการณ์ ผ่านศิลปะและวัฒนธรรมของจังหวัดสตูล เชิญชมช็อป ชิมอาหารและสินค้า เพลิดเพลินกันไปกับกิจกรรมเวิร์กช็อป วาดภาพบาติก ลายสตูลที่ยาวยาวที่สุด เรียนรู้วัฒนธรรม การประดิษฐ์ว่าวควาย วันเสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกสนานไปกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินโตโน่ภาคิน
ยอมรับความจริงในวันที่ควรจะเลิกรา ก่อนรักจะกลายเป็นรอยร้าว
SATUN City Music Live สองพันยี่สิบสี่ ณ ถนนสลิดภูมินาถหน้าสำนักงานเขตเทศบาลเมืองสตูล อำเภอเมืองสตูล SATUN City Music Live สองพันยี่สิบสี่ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและจังหวัดสตูล
แบบนี้มันคงจะดีแล้ว อย่างน้อยก็ยังเป็นเพื่อนกัน